โอ้วันนี้ก็ราชการหยุดยาว ถึง4 วัน พอดีก็ตรงกับงานของเรา ในวันที่ 12 สิงหาคม ก็เป็นวันชาตกาลขององค์หลวงตาครบ 112 ปี แล้วก็เป็นมงคลอย่างยิ่งว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระพันปีหลวงเรียกว่าวันแม่ เพราะนั้นก็เป็นโอกาสของพวกเราทุกท่านทุกคนจะได้ระลึกถึงพระคุณของผู้เป็นแม่ของเรา ได้ทำบุญเพื่อบูชาคุณแม่ แม้ท่านยังอยู่ แต่ท่านล่วงลับไปแล้ว เราก็ทำบุญอุทิศไปถึงท่าน จึงเป็นการแสดงออก ของความกตัญญูกตเวที ที่แท้จริง เพราะแม้ท่านยังมีชีวิตอยู่เราก็ทำหน้าที่ของความเป็นลูกเป็นหลาน เลี้ยงดูอุปถากท่าน แบ่งเบาภาระหน้าที่การงานของท่าน ดูแลท่าน ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจ เพราะท่านดูแลเรามาก่อนเหน็ดเหนื่อยยากลำบากกับการดูแลเรามาตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะนั้นแม้จะการดูแลแม่ของเรายามแก่ชราหรือยามเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็ตาม ก็เป็นหน้าที่อันประเสริฐ ที่หาหน้าที่อื่นที่จะประเสริฐเท่านี้ไม่ได้ เพราะหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่สร้างบุญให้แก่เราอย่างแท้จริง การได้อุปถากบิดามารดานั้น ในมงคลสูตร38ประการท่านก็กล่าวไว้ว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตมังคลุตมัง การได้อุปถากว่าถาบิดามารดาเป็นมงคลอย่างสูงสุด เพราะการที่เราได้ดูแลท่านยามท่านแก่ชรา หรือยามท่านได้เจ็บไข้ได้ป่วย จึงนับว่าเป็นการสร้างมงคลขึ้นมาในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ที่เรายังมีโอกาสได้สร้าง แต่เมื่อท่านล่วงไปแล้ว เราก็หมั่นทำบุญอุทิศกุศลไปให้ท่าน และความปรารถนาดีของท่านที่มีต่อพวกเราผู้เป็นลูกเป็นหลาน ก็คือปรารถนาให้เราเป็นคนดี มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง สำเร็จในการดำเนินชีวิต เพราะนั้นเราก็ดูแลตัวเราเองประพฤติปฏิบัติตัวเราเองให้เป็นคนดีมีความขยันหมั่นเพียร มีความสนใจใส่ใจในหน้าที่การงานของตน ดูแลให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคง เมื่อชีวิตเราการดำเนินชีวิตของเรามีความสำเร็จในด้านความสุขความเจริญ ท่านได้ทราบด้วยญาณวิถีใดก็ตามเนี่ย ท่านย่อมมีความปลื้มปิติมีความภูมิใจกับไปกับความเจริญหรือความสำเร็จ ในชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริง เพราะพ่อแม่ทุกคนล้วนแต่มีความปรารถนาดีต่อลูกหลานของตนปรารถนาให้ลูกหลานของตนมีความสุขมีความเจริญทั้งนั้น เมื่อเรามีความสุขความเจริญเพราะการประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเอง นั่นแหละคือสร้างสุขให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเราอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นใน วันที่ 12 นี้ ก็เป็นวันงาน ประจำของวัดป่าบ้านตาดเรา คณะศิษยานุศิษย์ ในองค์หลวงตา ก็ต่างจะหลั่งไหลเข้ามา ร่วมงานบุญในครั้งนี้ ตั้งแต่วันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการพักงานยาวแล้ว เราก็มีโอกาสหลั่งไหลเข้ามา มาแสวงหาบุญมาสร้างบุญ ทั้งบุญภายนอกและบุญภายใน บุญภายนอกเราก็สร้างด้วยการให้ทาน ด้วยการรักษาศีล ด้วยการกระทำคุณงามความดีต่างๆทั้งหลาย บุญภายในก็ด้วยการหมั่นภาวนา อบรมจิตอบรมใจของเราเอง เบื้องต้นก็พยายามอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบ เพราะจิตที่มีความสงบ จิตนั้นจะมีความเบิกบานมีความผ่องใสอยู่ในท่ามกลาง ของสิ่งแวดล้อมที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจนี้ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ปรารถนาต้องการความสุข เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแต่อยู่ที่จิตใจของเรา ร่างกายก็ได้เพียงแค่ความสะดวกความสบายจากการเลี้ยงดูจากการอุปถากจากการบำรุงของพวกเรา อยู่เป็นประจำ ส่วนจิตใจนั้นต้องมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ตั้งแต่ความสงบธรรมจนกระทั่งปัญญาธรรม เพราะฉะนั้นการภาวนาของเราก็ภาวนาเพื่อความสงบเป็นเบื้องต้น จากนั้นการภาวนาของเราก็ภาวนาเพื่อความรู้แจ้งด้วยปัญญาของเราเอง การภาวนาเพื่อความสงบ เราก็ยกเอาบทธรรมใดบทธรรมหนึ่งขึ้นมาเป็นเครื่องให้จิตมันยึดไว้ เช่นเราจะยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธมาให้จิตยึดไว้ หลักสำคัญก็คือมีสติ มีความระมัดระวังที่กำกับจิตให้สัมผัสรับรู้อยู่แต่คำว่าพุทโธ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  ถ้าเรามีสติกำกับจิตไว้ อยู่กับคำพุทโธเราจะสัมผัสรับรู้ ในคำบริกรรมได้อย่างชัดเจนในความรู้สึกของเรา จากนั้นเมื่อเราเดินทางด้านปัญญาถึงคราวควรต่อการพิจารณา เราก็พิจารณานึกคิดอ่านไต่ตองแยกแยะ ให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันตั้งแต่ร่างกายของเราออกไปนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่อยู่ในขอบข่ายของอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น ไม่มีสิ่งใดออกนอกจากอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างแน่นอน ร่างกายตั้งแต่ร่างกายของเรามันเกิดมาก็มีแต่ความแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไป เพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้หรอก เกิดมาเป็นเด็กมันก็ทนอยู่ในสภาพเป็นเด็กของมันตลอดไม่ได้ เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ทนอยู่ในสภาพความเป็นหนุ่มเป็นสาวของมันตลอดไม่ได้ อยู่ในวัยฉกรรจ์ก็ทนอยู่ในความอยู่ในวัยฉกรรจ์ของมันตลอดไปก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นว่าความทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้มันจึงต้องแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไป แปรเปลี่ยนไปจะแปรเปลี่ยนไปไหนก็แปรเปลี่ยนไปสู่ความแตกดับ เพราะนั้นมันจึงไม่อยู่ในความบังคับบัญชาของใครนั่นแหละเราต้องการอย่างไรมันไม่ฟังเรามันปฏิเสธความปรารถนาความต้องการของเราอย่างสิ้นเชิงแต่มันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น มาแต่ไหนแต่ไร ท่านจะเรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา นี่แหละพิจารณาเห็นชัด อุปทานความยึดมั่นถือมั่น ที่เข้ามาครอบงำจิตใจเรา มันก็จะเบาบางลงเบาบางลง เมื่อเบาบางลงเราจะอยู่กับสิ่งทั้งหลาย บนโลกนี้ นับตั้งแต่ร่างกายของเราเราจะอยู่ได้ด้วยความจริงล้วนๆไม่มีอะไรปีนเกลียวต่อกัน ความจริงเกิดขึ้นมาอย่างไร มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นจะไม่ปีนเกลียว กับจิตใจดวงนี้ เมื่อไม่มีอะไรมาปีนเกลียวกันมันจะมีความทุกข์มาจากไหนล่ะ อนิจจังมันก็ไม่ใช่ทุกข์ ทุกขังมันก็ไม่ใช่ทุกข์อนัตตามันก็ไม่ใช่ทุกข์ เขามีแต่ความเป็นเช่นนั้นเอง ไอ้เราก็เป็นเพียงผู้ รับทราบรับรู้เท่านั้นเอง เมื่อเราเพียงแค่ทางผ่านของเขาเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ผ่านเข้ามา เราก็เป็นผู้รับรู้ในสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านจากไป ทุกข์ผ่านเข้ามาแล้วก็จากไปสุขผ่านเข้ามาแล้วก็จากไป แต่เพราะความไม่รู้แจ้งของเราเราจึงยึดในสิ่งที่ผ่านเข้ามาต้องการให้เป็นอยู่อย่างนั้น หรือไม่ต้องการให้มันมีอยู่อย่างนั้น นี่แหละมันปีนเกี่ยวกับความจริง เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราก็คือเพื่อย้อนเข้าไปหาความจริงคือสัจธรรม เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญานี่แหละจะนำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง คือความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นพอเรา ทำงานทำการมีหน้าที่การงานทางโลก มามากมายอย่างไรก็ตาม พอถึงช่วงมีโอกาสช่วงหยุดยาวอย่างนี้ เป็นโอกาสที่เราจะพักงานภายนอก แล้วเข้ามาแสวงหางานภายใน นับตั้งแต่สร้างบุญสร้างกุศลภายนอกจนกระทั่งถึงภายในขึ้นมา เพื่อเป็นหลักยึดหรือเป็นที่พึ่งในชีวิตของเรา ตลอดไป เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะความมีธรรมะ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่ภายในจิตในใจเมื่อเรามีธรรมะแล้วชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ
สาธุ